เฮ้ยทำเหี้ยเพื่อนกูไอ้สัตว์โยนกระดาษทำเหี้ยอะไร
กูทำไมวะ เฮ้ยเมฆาใจเย็น ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะใจเย็น
ณ โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง มีนักเรียนกลุ่มใหญ่ที่มีอำนาจอยู่สองกลุ่ม คอยคุมที่นี่อยู่ พวกมันมักจะตบตีกันเรื่องเล็กน้อยแค่ชนไหล่กันก็ต่อยกันละ <laughs> สงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมพวกมันถึงกล้าทำแบบนี้ อืม งั้นขอเฉลยเลยแล้วกัน เพราะว่าแบล็คพวกมันใหญ่ไง ลูกผู้มีอำนาจ
เจ๊
ว่า
กูมีแผนว่ะ
เฮ้ยมึงข้อนี้ทำยังไงวะ
เออพอไม่รู้อ่ะ
กูทำไม่เป็นเหมือนกัน
จริงยาก
เหมือนจะเอาอันเนี้ยบวกกับอันนี้แล้วก็หารด้วย
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
ขอบคุณนะ จัด
แม่งนะมาอร่อยที่ค่ะ
มึงไปคุยกับมันทำไม
เออว่ะพูดกันมาทำไมวะ
กูก็แค่บอกมันเองไอ้เหี้ยมันต้องไม่รู้ป่ะเพื่อนมันไม่รู้ป่ะ
มึงอยากไปอยู่กับมันมากเหรอ
ไม่คือมึงอยากงี่เง่าได้ไหมก็คือกูแค่บอกการบ้านมัน
ประยุ
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัส
เฮ้ยรับแม่งดิ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เชื่ออะไรวะ
จะโดนตีนใครมาเนี่ย
แต่ถ้าไม่ใช่พวกพวกมึงอ่ะกูก็ไม่โดนหรอกเหี้ย
เฮ้ยกูมาพูดดีๆด้วยปะวะ
มึงรับผิดชอบไหวไหมล่ะ
อยู่กลุ่มพวกกูก่อนก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
ย่าย่าย่า
โหย
มาเดินกับพวกกูก่อนก็ได้ปะ
มึงช่วยกูสิ
จะเดินหรือไม่เดินสรุป
เฮ้ยอย่าเซ่ดิวะไอ้สัส
ไปไปไป
แดกน้ำอะไรวะ มึงคบกับพี่ตั้มเหรอ เออ อ๋อ มึงชอบใครวะ พี่คิมไหม แต่กูรู้สึกว่าพี่คิมอ่ะเหมือนจะชอบติยานะเว้ย ติยา ไอ้ลูกพี่นั่งเลยคนเดียวคิดถึงสาวเหรอ คือกูเลยจะพูดด้วย วันนั้น เอ้ย ใช่ลืม คิดได้เรื่องหนึ่งละ ผมเสียมาก
ไอ้แปดฟ้ามันอยู่กันดิสัตว์
อะไรวะแป่ง
นี่ มึงไปพูดที่ไหนกับกลุ่มพวกกูวะ
พูดพูดอะไร
ไอ้แค่มึงเข้ามามึงทำให้กลุ่มพวกกูมีปัญหาเลยเหรอวะ
คือมันมันมีปัญหายังมีปัญหายัง
มันเริ่มมีแล้วไอ้สัตว์มึงไปพูดอะไรถึงครอบครัวของใครเนี่ย
คือ คือมันพูดให้กูฟังแล้วกูก็แบบกูไม่อยากให้เพื่อนมันแบบโดนโง่โดนแบบโดนเพื่อนคนเพื่อนตัวเองแบบมาพูดแบบให้มันเสียหายหายเข้าใจปะ
มึงก็พูดเกินเบอร์ไป
โอ๊ยมึงรักมันมันรักมึงไหมมึงเป็นลูกอะไรลูกสส
ทำไมวะ
มันเป็นลูกอะไรมันเป็นลูกนายก
เอ้ยนายกทำไม
ลูกเศรษฐีเอ้ามึงไม่รู้เหรออีโง่ เข้ามานินทามึงกันฉ่ำว่าเป็นแค่เนี้ยมาอยู่กลุ่มมันแล้วเขาเลี้ยงมึงก็บุญแล้วป่านนี้ถ้าถ้ามึงทำตัวสัน ทำแบบเนี้ยอืมมึงอ่ะควรติดคุกไปตั้งนานแล้วถ้าไม่มีพ่ออี
อะไรไว้สัตว์เอ้ย
เมาเหล้าอ่ะ สวัสดีเพื่อนๆทำไมเงียบกันจังอ่ะ ทำไมเงียบกันจังเลย
เฮ้ย กูมีอะไรจะบอกว่ะ
ว่า
ว่า กูมีแฟนแล้วเว้ย กูคบกับพี่คิม
ก็ดีใจด้วย
มาจริงเหรอวะ เออ ก็อย่าไป ยุ่งกับแฟนเพื่อนละกัน
เอ้าพูดงี้ได้ไงเนี่ย
ใครนะไปว่าพ่อกูเป็นหมารับใช้อ่ะ คิดว่าพ่อตัวเองยศใหญ่แล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิ
เอ้ยแม่กูพูดเล่นไม่มีอะไรหรอกกูพูดเล่นเออเออหยอกเล่นเลย
พูดเล่นเหรออ๋อ
มึงพูดถึงใครวะ
กูก็
มึงทำไมพูดแบบนี้วะ
ทำไมวะ
คือมึงกำลังกล่าวหากูใช่ปะ
กูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อมึงปะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ
พ่อกูยศใหญ่สุดแล้วในเนี้ย
ใจเย็น
มึงพูดอะไรถึงพ่อกูล่ะ
แล้วมึงพูดแบบนี้ได้ไงมึงพูดกล่าวหาของครอบครัวแบบนี้ได้ไง
แล้วพ่อเป็นเมียน้อยจริงเปล่า
อย่างน้อยกูก็ไม่แย่งแฟนคนอื่นมึงหรอกคิดว่าพ่อมึงอยู่สูงแล้วทำอะไรพวกกูได้เหรอคิดว่าจะพูดพวกมึงกูยังไงได้เหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮะทำไมกูผิดหลายรอบละกูเริ่มเบื่อที่ใส่มึงละ
แหม มึงก็เหมือนกันแหละไอ้ควาย
เฮ้ยมึงใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมวะ
เหมือนแค่ไปดีลูก
ทำไมวะ
กูปากไปมึงอะหลายรอบละ
มึงจะเสียงดังกันทำไมวะเฮ้ย
เฮีย เฮียเราพวกมึงเนี่ย มึงอยู่พูดที่ลูกสาวสองยศชั้นต่ำอ่ะ
อะไรวะแล้วมึงลูกตำรวจมึงเหี้ยอะไรวะ
แล้วมึงทำไมล่ะไอ้สัส
เฮ้ยใจเย็นลูกพี่
ปากนะ
เฮ้ยแล้วพูดกับลูกพี่กูอย่างนี้ได้ไงวะ
มึงแล้วมึงไงไอ้สัตว์แล้วเรามึงอ่ะ
แล้วมึงไงกูพูดอะไรมึงอ่ะกูบอกแล้วมึงไม่เชื่อกูเอง
คู่เลยพวกมึงอ่ะสัตว์ทั้งกลุ่มเลยไอ้สัตว์พูดแต่เหี้ยอะไรกันหรอ เย้
มันคงจะจริงโลกนี้มีคนมากมายแต่เพื่อนรู้ใจหายากเกิน คนที่ไม่ทำร้ายไม่ต้องพูดคำไหนแค่มองตากันก็เข้าใจ ยังเหมือนเดิ
ทำไมวะทำไมถึงต้องแต่งกันด้วยวะเนี่ยเหี้ย
ม จะร้อนจะหนาวสักเท่าไหร ไม่เคยทิ้งกันง่ายได้
อะไรวะ ก็ดีแล้ววะไอ้เหี้ย
จะเลวจะร้าย
โดนแค่นี้คุณไม่ตายหรอกไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับคุณนายครับ ผมมีเรื่องอยากให้ช่วยครับ
ว่ามีอะไร
ผมไม่อยากโดนปลดครับ
ลูกนายเก่งนักไม่ใช่เหรอ
คุณนายครับ ลูกผมไม่ได้พูดแบบนั้นจริงๆลูกผมเป็นคนดี นะคุณนายช่วยผมทีนะครับ คุณนายครับคุณนาย ฮัลโหล
เธอ เธอช่างแสนวิเศษ เธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยน ดังวันแรกเจอ ใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอเรื่อยไป แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอได้สักที
มึงเชื่อปะถ้าเราลองลดอำนาจลงแล้วมาคุยกันอะ
ลา ก่อนให้เธอโชคด
แม่งคงไม่ต้องจบแบบเนี้ย
ี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกัน
เชี่ยทำไมต้องให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายพวกเราวะ
และตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอ ไม่ลืมในความหวังดีโบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกมันจะ
สุดท้ายเรื่องราวก็จบลง พวกมีอำนาจก็เริ่มเสื่อมถอยลงเพราะขาดการสนับสนุนกันและกัน